ลอยกระทงไทยโด่งดังทั่วโลกจริงๆ ต่างชาติเข้ามาชื่นชมมากมายว่าลอยกระทงไทยสวยงาม และเป็นเทศกาลที่พวกเขาโหยหา อีกทั้งเพลงลอยกระทงยังได้ถูกบรรเลงโดยวงออเคสตราของต่างประเทศมาแล้วด้วย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ลอยกระทงไทยนะครับก็ได้จบลงไปแล้วเมื่อวานที่ผ่านมานี่เอง เป็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็บอกได้เลยว่าแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละพื้นที่ก็ได้มีการจัดงานกันอย่างสวยงามและอลังการมากๆ โดยเฉพาะในจังหวัดใหญ่ๆนะครับ อย่างสุโขทัย แล้วก็ในภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มีการจัดงานลอยกระทง แล้วก็ลอยโคมด้วย สำหรับที่เชียงใหม่นะครับ ภาคเหนือก็ได้มีการลอยกระทง แล้วก็ได้มีการจัดงานเป็นงานยี่เป็งนะครับ สุโขทัยก็ได้จัดงานเล่นไฟนะครับ ซึ่งก็เป็นเทศกาลที่เขาได้ทำขึ้น เป็นเทศกาลที่มีความสวยงามจริงๆ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเพลงลอยกระทงของไทยเราก็ได้ถูกบรรเลงโดยวงออเคสตราต่างประเทศมาแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ดูคลิปแล้วเป็นคลิปที่ เอ่อไพเราะจริงๆนะครับ ทำนองเป็นการบรรเลงโดยขลุ่ยนะครับ ซึ่งเมื่อคุณผู้ชมได้ฟังแล้วนะครับ จะรู้สึกถึง บทเพลงนะครับ ที่ทำให้สะกดคนดูจริงๆ เดี๋ยวใน อี พี นี้นะครับ ผมจะรวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่พวกเขาได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับลอยกระทง แล้วก็เพลงลอยกระทงไทยนะครับ ที่ถูกบรรเลงโดยวงออเคสตราของต่างประเทศ เดี๋ยวผมจะรวบรวมใน อี พี นี้ อี พี เดียวเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เขาได้มากล่าวถึงงานลอยกระทงของเราเมื่อวานนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยคอมเมนต์แรกเลยนะครับ บอกว่าลอยกระทงเป็นหนึ่งในเทศกาลที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดที่ฉันเคยเห็น โคมลอยนั้นมันงดงามมากๆ ต่อมาครับบอกว่า ฉันชอบที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองและแสดงความเคารพต่อแม่น้ำ นี่คือประเพณีที่สวยงามของไทยจริงๆ ต่อมาครับบอกว่าเทศกาลในประเทศไทยไม่เหมือนที่ไหนเลย ลอยกระทงควรอยู่ในลิสต์ที่ทุกคนต้องมาสัมผัส การตกแต่งที่เต็มไปด้วยสีสันและดนตรีแบบดั้งเดิม ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ฉันเคยเข้าร่วมลอยกระทงเมื่อปีที่แล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่ฉันจะไม่มีวันลืม การปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้าทำให้ฉันรู้สึกสงบ และเหมือนได้สัมผัสกับจิตวิญญาณ ฉันทึ่งที่เทศกาลนี้ผสมผสานการตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมเข้ากับมรดกทางวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว กระทงที่ทำด้วยมือสวยงามและประณีตมาก เหมือนงานศิลปะที่ลอยอยู่บนน้ำ ต่อมานะครับบอกว่าลอยกระทงแสดงให้เห็นว่าคนไทยเคารพธรรมชาติมากแค่ไหน ฉันชื่นชมวัฒนธรรมด้านนี้มาก การผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความเป็นดั้งเดิมในเทศกาลนี้น่าประทับใจมาก ต่อมาครับบอกว่าฉันเคยเห็นรูปเทศกาลลอยกระทงมาก่อน แต่การได้มาเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนฝันที่เป็นจริง ฉันชอบที่คนไทยสอนเด็กๆเกี่ยวกับประเพณีแบบนี้ มันทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ ประวัติศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังลอยกระทงมันน่าสนใจมาก ทำให้ฉันยิ่งชื่นชมเทศกาลนี้ ฉันรักวิธีที่คนไทยเฉลิมฉลองด้วยรอยยิ้มและการต้อนรับ มันทำให้ประสบการณ์ยิ่งดีขึ้นไปอีก ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาและขนบธรรมเนียมไทยมากมายในช่วงลอยกระทง มันเป็นเหตุการณ์ที่มีความหมายมาก โคมลอยที่สะท้อนอยู่ในน้ำดูน่าหลงไหลมาก ฉันสามารถนั่งมองได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง บรรยากาศของเทศกาลนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่ก็มีความสงบเมื่ออยู่ริมน้ำ มันน่าทึ่งที่เทศกาลนี้เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับธรรมชาติ และซึ่งกันและกัน ความอุดมสมบูรณ์ของวัฒนธรรมไทยเปล่งประกายอย่างมาก ในช่วงลอยกระทง ฉันรอไม่ไหวที่จะมาอีกครั้ง เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เขาได้มาชื่นชมนะครับ แล้วก็มีมุมมองต่อเทศกาลลอยกระทงของไทย ก็เป็นคอมเมนต์ที่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เขาได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเพลงลอยกระทงไทย ที่ถูกวงออเคสตรานะครับบรรเลงไป ซึ่งในวงนี้นะครับก็ถูกบรรเลงไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเอามาเล่าให้กับผู้ชมได้ฟังใหม่ เพื่อย้ำเตือนถึงเพลงและก็วัฒนธรรมของไทยที่ถูกต่างชาตินะครับ ให้ความสนใจ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าการแสดงที่สวยงามมาก วงออเคสตราทำได้ยอดเยี่ยม ในการถ่ายทอดจิตวิญญาณของวัฒนธรรมไทย ฉันชอบจริงๆ งดงามจริงๆ น่ายินดีที่ได้เห็นวงออเคสตราต่างชาติ เข้ามาชื่นชมและบรรเลงเพลงไทย ทำนองช่างไพเราะ วัฒนธรรมไทยมีเอกลักษณ์ และสมควรได้รับการยอมรับไปทั่วโลกจริงๆ การบรรเลงเพลงลอยกระทงของวงออเคสตรานี้ช่างมหัศจรรย์ ขอชื่นชมเหล่านักดนตรี ต่อมานะครับก็ได้บอกว่า เพลงนี้ช่างงดงามและเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัว ขอบคุณวงออเคสตราที่ช่วยบรรเลงและเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เสียงออเคสตราเต็มไปด้วยเพลงลอยกระทงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฟังแล้วขนลุกเลย ชื่นชมการแสดงที่ใส่ใจในรายละเอียด และรักษาเอกลักษณ์ของเพลงไทยไว้ได้ดีมาก รู้สึกภูมิใจที่เห็นเพลงไทยโดดเด่นในระดับโลกเช่นนี้ การผสมผสานระหว่างดนตรีไทยกับวงออเคสตราตะวันตก ช่างเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆ การแสดงนี้ไม่เพียงแต่ไพเราะ แต่ยังแสดงถึงการยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วย ลอยกระทงคือหนึ่งในวัฒนธรรมที่สวยงามที่สุดของไทย และการแสดงนี้สะท้อนสิ่งนั้นได้อย่างดี ดนตรีออเคสตราทำให้เพลงลอยกระทงดูสง่างามขึ้นไปอีกระดับ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าช่างเป็นการแสดงที่น่าจดจำสำหรับรักดนตรีไทยและดนตรีคลาสสิก วงออเคสตราสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงนี้ได้อย่างลึกซึ้ง มันน่าทึ่งจริงๆ เพลงนี้ช่างสื่อถึงความสงบและความงดงามของเทศกาลลอยกระทงได้อย่างสมบูรณ์แบบ น่าประทับใจที่ได้เห็นดนตรีไทยก้าวเข้าสู่เวทีสากลด้วยคุณภาพระดับนี้ ดนตรีช่วยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรม และการแสดงนี้พิสูจน์สิ่งนั้นได้อย่างจริง ลอยกระทงเป็นเทศกาลที่งดงาม และเพลงนี้เป็นดั่งหัวใจของมัน เพลงไทยในออเคสตราช่างฟังแล้วรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และสง่างาม มุมมองต่อมานะครับบอกว่า น่าประทับใจที่ได้เห็นดนตรีไทยก้าวเข้าสู่เวทีสากลด้วยคุณภาพระดับนี้ ดนตรีช่วยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรม และการแสดงนี้พิสูจน์สิ่งนั้นได้อย่างจริง ลอยกระทงเป็นเทศกาลที่งดงาม และเพลงนี้เป็นดั่งหัวใจของมัน เพลงไทยในออเคสตราช่างฟังแล้วรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และสง่างามของประเพณีไทย ขอบคุณวงออเคสตราที่ช่วยเผยแผ่เพลงไทยให้โลกได้รู้จักมากขึ้น เสียงดนตรีแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักความงดงามของวัฒนธรรมไทย เพลงนี้มีพลังในการบอกเล่าเรื่องราวของประเพณีและความเชื่อของไทยได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ ดนตรีช่วยทำให้เราได้เชื่อมโยงกันผ่านความแตกต่างของวัฒนธรรม ฟังแล้วมันอบอุ่นใจมาก วงออเคสตราถ่ายทอดเพลงนี้ด้วยความเคารพและให้เกียรติต่อวัฒนธรรมไทย ดนตรีแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้โลกเปิดรับและชื่นชมวัฒนธรรมอื่นได้มากขึ้น ลอยกระทงเป็นเทศกาลที่สวยงาม และเพลงนี้คือจิตวิญญาณของมันจริงๆ ขอบคุณวงออเคสตราที่นำเพลงนี้มาสู่ผู้คนในอีกมุมของโลก เพลงลอยกระทงในแบบฉบับของวงออเคสตราทำให้ฉันรู้สึกถึงความสงบและความหวังต่อวัฒนธรรมไทย นี่เป็นการแสดงที่พิสูจน์ว่าดนตรีคือภาษาสากลอย่างแท้จริง ภูมิใจในวัฒนธรรมไทยที่สามารถเข้าถึงและประทับใจผู้คนทั่วโลกได้ การบรรเลงครั้งนี้ทำให้เพลงลอยกระทงกลายเป็นงานศิลปะระดับโลก ดนตรีทำให้ฉันได้รู้สึกถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยโดยไม่ต้องบรรยายเพิ่ม วงออเคสตราทำให้เพลงนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสง่างาม ประทับใจในความพยายามของนักดนตรีในการรักษาความเป็นไทยไว้ในบทเพลงนี้ เสียงดนตรีนี้ทำให้ฉันอยากไปสัมผัสเทศกาลลอยกระทงด้วยตัวเอง ดนตรีมันช่วยให้เรารู้จักและเคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ดียิ่งขึ้น การแสดงนี้คือการยกย่องวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ช่างเป็นการแสดงที่อบอุ่นและทรงพลังมาก รักวัฒนธรรมไทยจริงๆ ลอยกระทงในแบบออเคสตราเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน แต่มันงดงามมาก เพลงไทยนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสุขและความสงบในเวลาเดียวกัน ฟังแล้วเหมือนได้เดินทางไปไทย แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยไปที่นั่นเลยก็ตาม วงออเคสตราทำให้เพลงนี้ฟังดูเหมือนเป็นเพลงที่ไร้กาลเวลาจริงๆ ดนตรีสามารถทำให้ทุกสิ่งเชื่อมต่อกันได้ และนี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด การแสดงนี้เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรมไทยและชาติตะวันตกที่แท้จริง ดนตรีที่ไพเราะขนาดนี้เป็นสิ่งที่ให้ฉันหลงรักวัฒนธรรมไทย ขอบคุณสำหรับการแสดงนี้ที่ทำให้วัฒนธรรมไทยได้ไปไกลทั่วโลกยิ่งขึ้น เพลงลอยกระทงในแบบนี้ช่วยให้ฉันเข้าใจความลึกซึ้งของประเพณีวัฒนธรรมไทย ช่างเป็นการแสดงที่แสดงถึงความเคารพและให้เกียรติวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ดนตรีแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้ฉันเชื่อในความงามของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะวัฒนธรรมไทย เพลงลอยกระทงในออเคสตราทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้สัมผัสจิตวิญญาณของไทยเลย การแสดงนี้ไม่เพียงแต่เป็นความบันเทิง แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงวัฒนธรรม เสียงเพลงนี้ทำให้ฉันคิดถึงความสงบของค่ำคืนลอยกระทง ดนตรีคือสิ่งที่ช่วยสร้างความเข้าใจและความรักในวัฒนธรรมอื่นๆ ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบในใจ ขอบคุณมากๆ เนี่ยนะครับก็เป็นความคิดเห็นที่มาจากชาวต่างชาติที่พวกเขาได้มาแสดงมุมมอง ต่อที่วงออเคสตรานะครับได้นำบทเพลงลอยกระทงไปขึ้นบรรเลงในเวทีนะครับ ซึ่งก็เป็นวงที่โด่งดังของชาวต่างชาตินะครับ เป็นวงออเคสตราทำให้วัฒนธรรมไทยของเรานะครับ โดยเฉพาะประเพณีลอยกระทงได้ดังไปทั่วโลกจริงๆ แล้วคนที่ได้มาฟังเพลงนี้นะครับ ก็รู้สึกถึงหัวใจและก็แก่นแท้ของวัฒนธรรมไทย สำหรับคอมเมนต์นะครับของชาวต่างชาติก็มีเพียงเท่านี้ แต่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงกับบทเพลงนี้ เอาสักประมาณไม่เยอะนะครับคอมเมนต์ เพราะว่าคอมเมนต์ของชาวเขมรมันไม่น่าฟังจริงๆ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า เพลงนี้คล้ายกับทำนองเพลงพื้นบ้านของเราเลย สงสัยใครเลียนแบบใครก่อนกันแน่ ต่อมาครับบอกว่า ดนตรีแบบนี้เราก็มีในวัฒนธรรมของเรา เป็นไปได้ไหมว่าได้แรงบันดาลใจจากเรา ต่อมาครับบอกว่า ดูแล้วเหมือนใช้ไอเดียจากดนตรีของเราแค่ปรับให้ต่างไปเล็กน้อย จังหวะแบบนี้มันคุ้มคุ้นมาก เหมือนกับเพลงประเพณีของเราเลย ไม่แปลกใจเลยถ้าดนตรีนี้มีที่มาจากวัฒนธรรมของเรา เพราะเรามีเพลงที่เก่าแก่กว่า มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า เพลงนี้ฟังดูเหมือนกับดนตรีที่เราใช้ในงานเทศกาลของเราอยู่แล้ว เอาละครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเขมรนะครับ ผมก็ไม่อยากอ่านเยอะนะครับ เอาเป็นว่าใน อี พี นี้นะครับ ผมก็ได้มีคอมเมนต์มาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ